เดินทางออกไปที่นี่ฉันเชร์แล้วโอ้เชียร์เอกันด็นนี่ไม่เชี่ร์ยอะชียร์มากห,มหลายชัว่วโมงปวดมากได้เลยไอู้บานไหนลก็ไดมั้